เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Miko Series นะครับผมซึ่ง Miko Series ประจำวันนี้ก็คือ อีโวดาร์คอารอนนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับถือว่า นานๆทีก็จะได้ทำ Miko Series นะครับผมปกติจะทำ Miko Series ถือว่าน้อยมากนะครับผมนี่ก็กลับมาทำแล้วนะครับก็เราจะมาเล่น อีโวดาร์คอารอน ก็ที่จริงมันได้มาประมาณสักใกล้จะ2อาทิตย์แล้วมั้งนะครับผม ประมาณ8วันได้นะครับผม8ถึง10วันได้นะครับผมเราจะมาดู skill กันนะผมซึ่ง skill ของ อีโวดาร์คอารอน ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะผม 50% เลือกย้ายภายในแถวเมื่อก่อสร้างในพื้นที่ตก 100% อัปเกรดเป็น landmark ทันทีส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้าม 80% ก็คือหลังจากยกเว้นค่าผ่านทางก็เปลี่ยนเป็นของฉันซะ2 turn แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง landmark 45% ยิงระเบิดตามใจชอบแล้วก็อีกอย่างนึงคือเมื่อก่อสร้าง 50% สร้าง landmark เพิ่มคือจะบอกว่า ถ้าเกิดใครที่ไปดู คลิปก่อนแบบคลิปเก่าๆอะนะครับผมที่ผมจะเลือก Evo Dark Aron กับ Evo ชาละวันเนาะ ก็แน่นอนว่าผมเลือกเป็น Evo Dark Aron เนาะครับผมคือทำว่าทำไมไม่เลือก Evo ชาละวันคือ Evo ชาละวันอะมันถามว่ามันได้ไหมคือมันได้แต่มันจะไม่มีเรื่องของการยกเว้นค่าผ่านทางใน turn ของฉันนะครับผมก็เลยคิดว่าไม่เลือกเลยดีกว่านะครับผมโอเคก็จี้เครื่องรางจะประกอบไปด้วยนะครับผมที่จะเรียกกับ Evo Dark Aron ก็คือ 1 คอน Teleport off สร้าง landmark 2 แพ็คพิทักษ์ Double Wing off ยกเลิกค่าผ่านทาง 3 หมวกไทเทเนียม off ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายและ 4 หลุมดำ Dark Dimension off สร้างหลุมดำก็จี้จะประมาณนี้นะครับผมคือดูเผินๆไม่สามารถเล่นแอบเล่นล้มได้นะครับผม มันแอบเล่นล้มได้แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นทางด้าน Victory มากกว่านะครับผมเดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้นะครับผมโอเคไปกันเอาละครับผมตาแรกนะผมก็เรามาเจอกับโกเล่นรีมัตนะครับผมคือผมลืมบอกไปนะผมว่าผมจะเล่นแค่2เกมนะ พอดีก็ง่ายๆนะครับผมมัน เป็นคอนเซ็ปต์ตอนนี้คือผมเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ใหม่แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครที่เพิ่งติดตามใหม่ๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมมันถึงแบบคลิปมันน้อยแล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เอฟเฟกต์ออกนะผมสร้าง landmark แพ็คพิทักษ์สร้างหลุมตรงนี้เอาป้ายดักตรงนี้ โอเคอ้าวชิบหายแล้ว โอเคย้ายหัวมุมออกยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ย้ายหัวมุมออกครับฮะ สร้าง <laughs> คือรีมัสถึงขั้นถอนหายใจเลยคือผมจะบอกว่าตัวนี้มันคือมันจะโกงมากนะครับผมคือถ้าเกิดแบบลองเล่นจริงๆนี่คือถือว่าสามารถแบบ one turn ได้นะผมเนี่ยแป๊บเดียวลาย victory อาทอย9เราอย่างน้อยให้เขาได้เล่นหน่อยแล้วกันให้เขาได้เล่นหน่อยแล้วกัน <laughs> ให้เขาได้เล่นหน่อยแล้วกัน โอเค ฮะได้เขาให้เขาได้เล่นหน่อยแล้วกันเนาะแล้วผมเรามาดูจี้ของนีมัสนะผมจี้ของนีมัสจะประกอบไปด้วยคือ 1 โมเกียวนะผมออฟดูดด้านหลัง3ช่องม้วม2ม้วมกับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ออฟสร้างแลนด์มาร์ค3รองเท้าสีทองไม่มีออฟและ4คู่มือไกด์ที่ผิดพลาดนะผม ออฟฟรีค่ามาเบิร์ดนะครับผม ใช้ไปเลย ใช้ไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เรื่องของนางฟ้าเลยทีเดียวนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะพยายามเล่นแบบ ชิลๆสบายๆที่จริงเราจบ line victory ได้นะแต่ว่าผมว่าเปลี่ยนใจดีกว่าผมจะเล่นแบบ tourism แล้วกันนะครับผมภารกิจของเราคือเราจะเล่น tourism โอเคติดตั้งด่านตรวจมาตรงนี้โอ้โหเฮ้ย อุปปะแม่งอยากได้ที่เราต้องการเลยแม่งก็จะเกาะก็เกาะเนาะอ่ะ คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่พกโดรนหรือไม่พกกันวิทย์มาเมื่อไหร่นะ อีโวดักอารอนอ่ะมีสิทธิ์ one turn one turn ได้นะครับผมบอกเลยว่าแม่งจะน่ากลัวตรงนี้แหละ ก็บางคนแบบ skill มันจะดูแบบมันเยอะนะมันปึ๊บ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 มันไปไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ คือตอนนั้นที่คุยอ่ะตาแรกอ่ะนะครับมัน skill แรกมันโผล่มาแล้วก็คือ warp ภายในแถวไอ้นั่นแหละคือจะขี้โกงเนาะมาดูอีกตาหนึ่งนะครับผมตาที่ คือน่าจะเป็นตาสุดท้ายเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบว่ามันเร็วเกินไปก็จะแท็กตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคตาที่2นะครับผมเรามาเจอกับ Evo Nirvana นะครับผม ไม่ใช่ Evo Nirvana Nirvana ที่ถูกปลุกโอเคแต่เป็นลิงก์สร้างครับผมก็เห็นไหมพอ warp ตาแรกคือเราจะ warp ภายในแถวเลยนะครับผม สร้างหลุมดำครับขอสร้างตรงเกาะเอ้ยกด warp มาตรงนี้ นะครับมาตรงนี้ โอเคทอย2ครับ อ๋อ สวยสวยทอย2แล้วก็เด้งไปตรงนั้นอีก คือแม่ง เด้งอย่างที่เราต้องการอ่ะคือแม่งดีเว้ยชอบตรงนี้เลย นะครับเอาละสร้างครับโอเค12ครับผม12ไปเลยไม่ต้องกลัวโอเค10 warp ผมจะ warp มาตรงข้างหน้าละเอ้าเดี๋ยว
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
ลืมไปเดี๋ยวลืมไปมันไม่ใช่ไอ้ทอยเนาะนี่เราต้องไปด้วยไงลืมโอ้โหกำตายแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูอีก skill นึงกันคือ skill ยิงระเบิดซึ่งมัน 45% อ่ะ คือการที่ยิงระเบิดแม่งยิงน้อยมากนะครับผม มันจะยิงแบบยิงน้อยมากกว่าจะได้ยิงอ่ะ โอเค เอาอะได้เวลาวาร์ปหรือยังลูกโอเคไม่วาร์ปครับผมมันนิดเดียวเอง จะ <laughs> ไปกลัวทำไม อ้าวสร้างครับผมคือส่วนตัวนะผมว่าผมชอบนะคือผมชอบแบบเล่นแบบเนี้ยคือมันสนุกดีอะแต่ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นสนุกไหม <laughs> อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสร้างครับแล้วก็ติดตั้งด่าน เรา จะเล่นสร้างแลนด์มาร์คเลยโอเคครับผม ก็สำหรับเดี๋ยวไปอีกด่านหนึ่งแล้วกันคือด่านนี้มันจะแบบถ้าเกินพวกสายหัวมุมมันจะเล่นง่ายอยู่แล้วไงเดี๋ยวเราจะไปทดสอบอีกด่านหนึ่งนะผมคือน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นด่านโรลเลอร์สเก็ตหรือไม่ก็อีกด่านหนึ่งก็คือด่านผีสิงแต่สำหรับผมอะดาร์คอารอนอะถ้าจะเล่นด่านผีสิงอะมันก็เล่นได้นะแต่ว่าผมก็เกรงว่ามันจะเจอพวกสายโดรนถือว่าหนักพอตัวเหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกด่านหนึ่งคือด่านเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมด่านนี้ก็ถือว่า พื้นที่เยอะมากนะครับผมแล้วถามว่าอีโวอารอนจะเล่นได้ไหมก็ต้องมาลุ้นกับตานี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่ามันก็มีเหนื่อยบ้างแหละนะครับ โอเคเรามาเจอกับ ตัว เนวานาที่ถูกปลุกอีกแล้ว เนวานาที่ถูกปลุกก็เป็นลิงก์เนาะโอเคเฮ้ยแต่ผมก็อยากจะลองจัดเซตลิงก์เนวานาที่ถูกปลุกแบบเกรียนๆดูเหมือนกันนะในใจผมก็อยากจะแอบจัดอยู่เหมือนกัน ยังหวังว่างๆน่าจะมาแอบจัดซะหน่อยนะกันนะครับผมโอเคเรามาดูนะผมว่าเขาใส่ลิงก์อะไรบ้างก็คือจะมี1แกนแม่เหล็กคริสตัลนะผมออฟออกเกาะ ออฟคือได้เงินก่อนนะ2นมชงแม่นยำออฟฟรีการ์ดดวง3ผ้าคลุมออฟทำลายการ์ดดวงและ4แมวจ็อกปี้ไม่มีออฟอะไรเลย ก็ ถือว่า ตามยถากรรมแล้วกัน โอเค เอาละดูดิสร้างทอย11นี่จะแม่งแบบว่าถ้าพยายามเล่นโคไอโซนครองเมืองแถวนั้นก็ถือว่า ก็โอเคอยู่นะแต่สำหรับผมคือจะยากหน่อยจะยากหน่อย เอาละสร้างครับยิงระเบิดไหม ไม่ยิงโอเคตาผมครับมา สร้างครับผมสร้างเสร็จปุ๊บ คือเอฟเฟกต์แม่งออกเยอะมาก คือแม่งออกเยอะจนแบบผมบางทีผมต้องมานั่งดูว่ามันออกอะไรบ้างเนี่ย เอาละ โอเคค้อนแบบสุ่มครับ สวย วาร์ปติดตั้งด่านตั้งดักเนอร์ เอามานี่แล้วเราใช้อันนี้ครับผมคือพยายามเราเล่นป้ายสต็อปดักเนอร์ให้ได้มากที่สุดอะที่จะเป็นไปได้หรือไม่ก็เราใช้กับตัวเองอะ แล้วก็ เราดักตัวเองครับผมทอย2ครับ โอเคเราจะไปเอาไอ้แผ่นป้ายสีกัน แผ่นครับ สร้างครับสวย color ละอันนี้เราได้ color victory อะซาโล เราได้ buff อัปเกรดครับผมปิดตั้งด่าน ทอย2อีกทีหนึ่ง โอเค ถือว่ายังไปได้สวยนี่คือไม่พลาดแล้วขอกดตรงนี้กัน สร้างครับ ก่อน teleport ออกคือแม่งออกดีแบบออกดีเวอร์ผมว่าไอเนอร์แม่งแบบถึงขั้นร้องไห้แล้วอ่ะ โอเคโอเคโอเคอะไรออกไหมไม่ออก เราจะเอาแบบนี้แล้วกัน สร้างหลุมเอ้ยโคตรเกลียดเลย ป้ายกลับโอเค ไอเนอร์แทบไม่ได้เดินอะตรงคือเนี่ย turn เดียวเนอร์แทบไม่ได้เดิน ทอย12ครับผมจริงๆผมจะใส่จี้หนึ่งก็คือไอ้จี้บลอดโดรนการทาสีอีแม่งก็จะเป็น จี้ตัวหนึ่งที่ถือว่า ดีมากเลยนะครับผม ทอย10เฮ้ยทอย11เดี๋ยวโอ้โห ตายตายกำเดี๋ยวน่าจะเอ้ยได้อยู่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  สร้างเมืองตรงนี้ครับผม แทนที่จะใช้คู่ขี้ กูเสือกไม่ใช้แม่ โคตรแบบอยากจะแบบทอยสดๆอ่ะอยากทอยสดบ้างแบ้งเฮีย ทอยสดแล้วเป็นไงอ่ะโดนเลย ตายตายตายโอเคครับผม 65% ทอย12ครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าเบิ้ลดีเหมือนกันนะชอบอยู่ เอาล่ะคอนออกครับสร้าง landmark เพิ่มหลุมดำครับ สร้างเราสร้างเรื่อยๆคือเราสร้างรัวๆเราสร้างรัวๆติดตั้งด่านครับ ตั้งดักเนอร์ warp มาตรงนี้ แล้วเราก็จบลาย victory แล้วกันนะครับผมคือส่วนตัวนะผมว่าตัวนี้มันสามารถเก็บกุญแจได้ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่ามันต้องแบบจี้คุณต้องพร้อมอ่ะ จี้คุณต้องแบบพร้อมจริงๆอ่ะนะครับผม ก็สำหรับ ตัวเนี้ยคือยังเหมือนโชคดีนะที่ยังไม่เจอโดรนถ้าเจอโดรนมันจะเล่นยากอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ยกถ้าเป็นโดรนการทาสีนะบอกเลยโอ้โหไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งคิดคือแบบคิดจัดๆอ่ะนะครับผมโอเคซึ่งพอมาคิดดูแล้วอะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าแม่งน่ากลัวนะ น่ากลัวมันก็แอบน่ากลัวอย่างหนึ่งนะผมถ้าเกิดแบบว่าใครที่ไม่แบบไม่ใส่ได้คือแบบไม่ได้ใส่พวกโดรนไม่ได้ใส่พวกหมวกสงกรานต์หรือหมวกป้องกันวิกอะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ จบได้ one turn แบบชิวๆนะครับผมถ้าเกิดแบบได้เลือกเป็น first choice คือ easy เลยนะครับผม แต่ว่าข้อเสียมันก็มีอยู่เหมือนกันก็คือเรื่องแบบว่าพวกโดรน ก่อสร้างต่างๆ แล้วก็ตระกูลสายลมที่ถือว่าล้มได้ไวพอสมควรว่าได้นะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้ผมเพอคลิปแม่งน่าจะสั้นอะ สั้นแบบสั้นสั้นกิ้วอะอ๋อ12 นาที แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอก ก็อย่างน้อยจะได้ไปตัดต่ออะไรได้แบบสบายๆแล้วกันนะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ดีใจอยู่เหมือนกันนะครับผมที่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะเป็นไม่ได้ก็อยากให้กดอยู่กับช่องกับเรานานๆเลยก็ได้นะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้า ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ไปก่อนละ สวัสดีครับ